ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ป้อนหรอกเพราะว่ามันยังไม่ขออาหารเลย
อืมมันยังไม่ค่อยหิวมันยังไม่หิวอ่ะ
อืมใช่มันมันอยากอยากนอนมาก
น่ารักมากหัวโตๆมันเหมือนนกพิการเนี่ย และเบิร์ด
อืม
ชื่อว่า
ป๊อต
ป๊อต <laughs> ไอ้ป๊อตป๊อตก็เหมือนแบบขี้กลัวนะไอ้ป๊อตเออถูกต้องแล้วที่ชื่อว่าป๊อตอะ
นะ
ป๊อตเหมือนขี้กลัวเหมือนอะไรอย่างเงี้ยไอ้ป๊อตมึงทำไมป๊อตจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม หาวหาวหาว หาว
เออไอ้ป๊อต
เฮ้ย
นะ
อืมชอบให้เกาตรงหลังคอ
ไอ้นกหัวโต
ซุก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 
มุดอย่างเดียว ต้องรอให้มันคอก่อนใช่ไหม
ใช่ให้มันอ้าปากของเอง
ที่อยู่นู่นทำไมมันยิ่งแยกยิ่งแยกยิ่งแยกจังวะ
มัน
คิดว่าเราเป็นคนให้อาหารไงเพราะปกติเพิ่นว่าเวลาเขาออกมาก็คือเอามาป้อนอย่างเดียว
อ่า อืมเขาต้องเอาไว้ที่มันมืดเนาะ ไอ้ที่เก็บไว้ในในห้องเนี้ย
อืม เหมือนเราไปซื้อตัดหน้ามาแหละโอ้ยมันหาวอ่ะ
ตาโตโตตาโตโต
นี่แหละยังไม่ซ่าหรอกตอนเด็กโตมาซ่าแน่นอน
อืม มันยังไม่ถึงเดือนนะประมาณสองอาทิตย์เนาะ
อืม
ได้ถามเขาไหมล่ะ
เลิฟเบิร์ดเลิฟเบิร์ดประมาณสองอาทิตย์ไอไอไอที่อยู่นั่นมันเพิ่งเกิดใช่ไหม
ประมาณยี่สิบวันแล้วว่า
เนี่ยยี่สิบวันใช่ไหม
อืม ไอเนี่ยน่าจะ อาทิตย์หนึ่งมั้งอาทิตย์สองอาทิตย์แหละ ถ้าเที่ยวไก่รอดอ่ะ
อืม
หัวล้าน
หลับ หลับแล้ว
หลับยังไงตายยังไงลูกห่านไข่ห่าน
อ่าก็ฝั่งนี้มันหลับละ
เอาเหรอ
<laughs>
อันนี้ท่านี้ก็หลับแล้วนะ
มันชอบซุก มันแบบอยากได้รับความอบอุ่น
หน้าโคตรเอ๋ออะ
ป๊อต ป๊อต เฮ้ยไม่เอานะอย่าทำแบบนี้ <laughs> แล้วเฉยเลยนะ
อืม
นิ่ง
อืมจามเหรอ
ๆไม่ตื่นเต้นไม่อะไรเลย
แต่แข็งแรงอ่ะ
หืม
แข็งแรงจัดอ่ะ
ยังมีจามด้วยเหรอ
จาม
ไหนอ่ะ
อย่างนั้นคอมันยังเต็มอยู่เลยอ่ะ
อืม
โอ้
มันอยากมันอยากไปที่มันมืด
วิ่ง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 อยากหมด
อืมอยากมุดอย่างเดียวเลยเลย ตรงไหนมืดจะไปตรงนั้นแหละ
อืม
ป๊อต
แข็งแรงแข็งแรง อยู่หาที่ซุก
อืม
ซุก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 
อันนี้เอาที่นอนให้มันนี่มันจะไปไหม ให้มันเห็นที่นอนมันที่มันจะไปไหม อืม
มันไม่อุ่นมันไม่น่าไปหรอก
อืม
ใช้คนก่อน
แค่นี้ก็ชินกับเราแล้ว
อืมมันนกเลี้ยงนั่นแหละมันเลยแบบ
อืม ยังไงก็คนเลี้ยง
ต้อง เอาพวกเศษผ้าที่มีกลิ่นตัวเราใส่
อืม
ถ้านกมันดมนะ
อืม
มันจะเหมือนเม่นปะ
ว่าพวกพวกสัตว์มันจะจำกลิ่น
อืม
แต่นกเอ้ยนกเลยเบิร์ดมันไอคิวสูงจำได้แล้ว
นี่ไงพ่อมันเริ่มแล้ว
ไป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 
มันไม่มีที่ซุกให้แล้ว เห็นไหมหาที่ซุกเลย มุดมุด เดี๋ยวเขาทับแบน
เธอ เอออย่าเหมือนนี่เว้ย
โอ้ ดันจนคอยับเอ้ยคอยู่เลย
เอาเสร็จแล้ว มันไม่กินเหรอ
อืม